อย่าก้มเยอะค่ะลูกห่วง ห่วงอะไรไม่มีอะไรให้ห่วง วันนี้เกือบขิดกับชุดแล้ว เลยเหรอ ชุดมันเวานิดนึงทุกคนมันข้างๆนิดหน่อย นานๆที ไม่เป็นไรหรอกเนาะมัมมี่ มัมมี่ไม่ว่าอะไรหรอก เฟิร์สอวยพรวันเกิดให้จิ๋วหน่อยได้ไหมคะวันที่18วันเกิดจิ๋ว อุ๊ย18นี้แล้วเหรอ18เดือนหน้านี้เหรอหรือว่าผ่านมาแล้ว เฟิร์สดูแลตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวไม่สบาย จะนอป่วยแล้วโอ้ยโอเคครับผม เดี๋ยว รีบไปอาบน้ำครับ แต่เฟิร์สไม่ค่อยป่วยหนักเลยแบบ ไม่รู้ เคยเป็นโควิดรอบหนึ่งตอนสองปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยเป็นอะไรก็มีแบบเป็นไข้อ่อนๆนิดหน่อยไม่ได้แบบว่าป่วยหนัก น่าจะแบบ ภูมิต้านเยอะ เดี๋ยวก็ป่วยค่ะพรุ่งนี้ตื่นมาป่วยเลยเพราะว่าไม่ยอมอาบน้ำ เห็นเราไหมอ่านเมนให้200เห็นครับพี่นิวสวัสดีครับ จอนอเป็นมา ฮะ4 รอบเลยเหรอ หุยเกินไป คนแบบเป็นบ่อยก็เป็นบ่อยจริงๆเนาะผมเพื่อนผมแบบว่า เป็น5 รอบได้มั้ง ไม่รู้ว่าทุกวันนี้สุขภาพยังจะแบบแข็งแรงอยู่หรือเปล่าใครที่ป่วยก็อัดวิตามินซีเยอะๆนะครับทุกคน โชว์อาบน้ำแล้วเฟิร์สยังไม่อาบอีกพี่โชว์เขานอนไปแล้วครับ เฟิร์สยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยากเจอเฟิร์สบ้างอยากเจอเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยววันที่26ครับผมมาเจอกันได้นะครับงานนิยมยีนที่เซ็นทรัลพระราม2ใครว่างมาเจอกันได้นะวันที่18ผ่านมาแล้วครับ happy ย้อนหลังให้หน่อยครับ ขอ feel แฟนด้วยโอ้ย Happy birthday นะคะแฟนโอ้ย ก็มีความสุขมากๆนะครับผมขอให้ คิดอะไรก็สมหวังทุกเรื่องเฮงๆรวยๆนะจิ๋ว เยิบเยิบ หายงอนพี่นิวยังไปหา26นะ เปิดแกล้งงอนเล่นครับพี่นิวไม่ได้งอนจริง แต่เสียใจพี่นิวบอกว่าไม่มาหา ก็เลยแกล้งงอน แค่เสียใจเฉยๆครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ไม่ว่าจะในกลุ่มบ้านก็เฟิร์สก็อ่านอยู่นะครับแต่ ไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่าไลน์เฟิร์สมันไม่ค่อยดี โทรศัพท์พังครับเดี๋ยวจะไป เก็บตังค์ซื้อใหม่แหละ ตอนนี้ก็ต้องอดทนใช้ แบบ พังๆไปก่อน ถ้าป่วยนะเฟิร์ส ไม่ป่วยครับเฟิร์สสัญญาว่าจะไม่ป่วย ถ้าป่วยก็จะกินยาดูแลตัวเองดีๆครับ วันนี้เธอเห็นเราไหมไม่รู้แต่เราเห็นเธอนะนี่ เห็นครับเห็นทุกคนหมดแหละ อยากเจอลูกจังเลยสวัสดีครับพี่นิว หมอนิว มาเจอกันได้วันที่26นะครับทุกคนที่เซ็นทรัลพระราม2ถูกหวย เปย์โทรศัพท์ให้เลยโอ้ย น่าจะยากครับพี่นิว เฟิร์สยังไม่เคยถูกเลย
แล้วเธอจะกลับมา
แม่ถามอะไรบอกไม่เคยถูกเลยแต่พอบอกทุกคนวันนั้นก็คือฟุกถูกเฉยแล้วก็พอบอกอีกรอบก็ไม่ถูก
ตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไปถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่ แล้ววันนี้เธอทำไม ถึงกลับมาหากัน
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ไม่ง่วงหรอลูกง่วงนิดนึงครับไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งนอนบนเครื่องมา ก็คือเมื่อเช้ามีเรื่อง <laughs> พี่โชว์บอกเฟิร์สนอนบนเครื่องแล้วเฟิร์สนอนอ้าปากเนี่ย
เธอมันยาก
<laughs> ก็คือเมื่อวานเฟิร์สไปทำบุญมา ตั้งแต่ ก็ตื่นตั้งแต่7 โมง8 โมงออกไปที่บริษัทประมาณ9 โมงครึ่งถึงแล้วก็ออกกว่าจะออกก็ประมาณ11 โมงอ่ะไปถึงที่ วัดสำนักเอก สำนักเอกสันโดษประมาณ กี่โมง4 โมง4 โมง4 โมงครึ่ง5 โมงประมาณนั้นแล้วก็ ขึ้นไปทำบุญตอนแรกเฟิร์สก็กะว่าจะไลฟ์แต่แบบโทรศัพท์คิด <laughs> ทุกคนได้เห็น ขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานที่ไลฟ์แบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะสัญญาณไม่ค่อยดีขึ้นเขา วัดคืออยู่สูงมาก500ขั้นเดินขึ้นเดินลงคือกลับมาขาสั่น ก็คือกลับกว่าจะกลับมาถึงที่บ้านที่ห้องก็ประมาณ ตี 2อ่ะ ที่ไปทำบุญกลับมาถึงตี 2แล้วเราหลับบนรถก็หลับตลอดแหละก็แบบแต่มันก็หลับไม่เต็มอิ่มแบบรถมันเร็วแล้วก็ทางมันแบบ มันเป็นหลุมอะไรอย่างงี้ด้วยก็แบบตกใจหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ย ก็หลับไม่ค่อยสนิทมา 2-3 วันละ แล้วก็พอไปขึ้นเครื่องวันนี้อีกก็แบบ ป๊อกกะแลต <laughs> นอนอ้าปากแล้วพี่พนักงาน พี่แอร์เขามาสะกิดบอกว่าให้เปิดหน้าต่างมั้งแต่เฟิร์สไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่แบบเหมือนจะรู้ว่ามีคนมาสะกิดให้ทำอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่สนใจแล้วก็หลับต่อ แล้วพี่โชก็บอกว่าพี่โชเปิดให้เปิดหน้าต่างให้เพราะว่าเขามาสะกิดบอกแล้วเฟิร์สแบบว่าก็นอนอ้าปากแล้วเขาก็แบบอ๋อ <laughs> พี่โชก็เลยช่วยเปิดหน้าต่างให้ ตลกอ่ะ แล้วขากลับมาก็เหมือนจะป๊อกทั้งคู่ เฟิร์สพี่โชก็คือหลับไม่รู้เรื่องเลย แต่ก็หลับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ แอร์บนเครื่องร้อนมาถึงที่กรุงเทพก็ฝนตกละก็ นั่ง หารถไม่ได้เลยจำเป็นต้อง นั่งมอไซค์กลับ แล้วก็เปียกหมดเลยตามสภาพครับ เฟิร์สผักกาดเป็นไงบ้างครับผักกาด ดีขึ้นแล้วครับผม แต่รอไป ให้หมอเช็ค อาการอีกทีว่าน้อง ต้องดูแลรักษายังไงเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนเชื้อราที่ผิวหนังน้องมันก็เริ่มแบบตกสะเก็ดแล้วก็เริ่มร่วงแล้วครับผมเพราะว่าเฟิร์สก็ได้ยาจากคุณหมอมาแล้วก็ฉีดให้ผักกาด ยาแก้เชื้อแบบ ยากินด้วย กินเบอร์รี่ยังมีจดหมายในนั้นด้วยนะ กินแล้วค่ะพี่โงกุล ขอบคุณมากนะครับ อร่อยมากเวิร์ดกินทุกวันเลย ตื่นเช้ามาก็กิน ก่อนนอนก็กิน หิวก็กิน จะหมดละ พี่เฟิร์สเหมือนจะเป็นหวัด <coughs> ไม่เป็นไม่มีใครเป็นหวัดทั้งนั้น ดูแลตัวเองด้วยนะ ขอบคุณครับทุกคนก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วเมื่อวานคือแบบ กลับมาลืมเล่าอีกเรื่องคือ พอถึงห้องเฟิร์สก็รีบแบบเตรียมของที่จะไปใช้งานในวันนี้ แล้วก็แบบ รีบอาบน้ำนอน แล้วพอนอนเสร็จก็ มีเสียง เสียงสัญญาณเตือนไฟ ว่าไฟคอนโด คอนโดมีไฟหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้อะแบบสัญญาณมันร้องดังมาก แต่เราก็ตกใจว่าเสียงอะไรแบบไฟไหม้หรือเปล่า เพราะว่า ก่อนหน้านี้เหมือนคอนโดเหมือนเคยไฟไหม้ แล้วก็นั่นแหละเราก็ตกใจแล้วก็เดินไปดูหน้าห้องก็เช็คว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ ไม่เห็นมีใครออกมา ไม่เห็นมีกลิ่นควันไม่เห็นมีอะไร ก็เลยนอนต่อสักแบบเดี๋ยวคงมีคนมาปิดแหละ หรือว่าสัญญาณมันน่าจะลั่นเองอะไรหรือเปล่า พอก็นอนนอนไปสักแบบก็นอนไม่หลับ ก็กว่าจะหยุดก็ไม่หยุด ก็เดินไปออกไปดูอีกทีก็เริ่มแพนิคแล้วว่าคอนโดไฟไหม้เปล่าวะ สรุปออกไปดูก็คนเริ่มทยอยออกห้องกันมา แล้วก็มองออกจากประตูห้องมา ชะเง้อมองดูแต่ละห้อง ทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยแบบออกไปแล้วก็ลงทางหนีไฟแล้วก็ ไปรวมกันอยู่ตรงใต้คอนโดอะเต็มเลย ตอนประมาณ จะตี 4แล้วอะ นิติไม่แจ้งหรือครับ นิติไม่ได้แจ้งอะไรเลยครับผม แล้วเฟยก็ไปยืนรอ แล้วก็ไปเดินดูรอบๆคอนโดว่าเอ๊ะมันมีไฟไหม้หรืออะไรหรือเปล่าวะสรุปก็ไม่เห็นมีอะไร แล้วคราวนี้พี่รปภเขาก็ขึ้นไปดูไปเช็คแต่ละชั้นแต่ละชั้นแล้วก็ลงมาบอกว่าไม่มีอะไรสงสัยสัญญาณ มันลั่นเองหรืออะไรก็ไม่รู้อะเราก็ไม่รู้เรื่องก็แบบ หงุดหงิดอยากนอน ก็รีบขึ้นมานอนเลยไม่สนใจละแบบจะไหม้ก็ไหม้จะนอน สรุปตื่นมาโดนไฟคลอก ทางนี้โดนฝนเชียงใหม่เหมือนจะป่วยเลย โอ้ยกินยาด้วยนะครับ เดี๋ยวเฟิร์สก็ลงไลน์ก็เดี๋ยวจะไปกินยาเหมือนกันครับ ดักไว้
ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอ กับคนที่ดี คนที่ไม่
เสื้อติดกระดุมหน่อยไหมห่วง มันแค่กระดุมเดียวเอง เนี่ย ติดก็ได้ติดก็ได้มามีว่าไงเฟิร์สก็ว่างั้นครับ แต่ก้มแล้วมันเห็นไง ไหนก้มยังไงมันไม่เห็น เห็นอะไร เห็นสร้อยไง ให้เห็นสร้อยหน่อย
ของขวัญชิ้นสุดท้ายทำได้เพียงแค่พูดคำลา และฝืนยิ้มทั้งที่มีน้ำตา เดินมาส่งเธอ แค่นี้ ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ขอให้ได้พบได้เจอ กับคนที่ดี
ทุกคนว่าติดเหรอ เฟิร์สว่าไม่ติดดีกว่ามั้ง <laughs> ติดติดอ่ะติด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  ดื้ออะไรไม่ดื้อ เฟิร์สขอโทษนะทุกคน เฟิร์สได้ชื่อดอมละแต่จะประกาศเลยดีไหม
ตรงที่ความรู้สึกต่างๆของเรานั้นมันยังไม่แค่คงที่ขอโทษที่ตัดสินใจทั้งหมดไปด้วยอารมณ์รีบฉันเลยต้องยอมรับความเจ็บปวดที่หวดมาเหมือนกับคมมีดเวลามันผ่านไป
ไหนบอก17วันนั้นจะมาไลฟ์วันที่17แล้วแต่ว่าติดไปทำบุญเช้านี่แหละก็เลยแบบ รีบนอนดีกว่า ขอโทษได้ไหม ต่อเวลาต่อเวลา
ฉันเลยมานั่งเขียนแล้วก็มาจับไฟล์เพลงและหากวันไหนฉันลืมเธอได้วันนั้นฉันจะไปเองใครจะเชื่อว่าเราทั้งสองนั้นจะสลับไปเวงรักที่เรานั้นไม่คิดคิดแล้วมันก็ดีไปยิ่งกว่า
Hola Hi Interfan ประกาศพรุ่งนี้ค่ะมาเร็วหน่อยก็ได้คนยังไม่นอนกันได้ครับผมวันนี้มาดึกเดี๋ยวไว้บอกพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ วันนี้มาดึกเลย จริงครับ ตกลงเห็นจดหมายไหมครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดนะครับเห็นครับพี่โงกุลขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เพิ่งตื่นเวลานี้แล้วจะนอนตอนไหน แกะกล่องสุ่มยัง กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ตัวไหนตัวนี้เฟิร์สแอบแกะไว้ก่อนแล้วครับ มีได้ตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็มี ตัวนี้ น้องชื่ออะไรอะ แต่นี้ดีโมหรือใช่ปะ จำชื่อไม่ได้ แต่อันนี้เหมือนมีคนแกะมาแล้วให้ด้วยมีคนลุ้นมาแล้วด้วย ก็เลยเปิดเลยก็ได้ ขอบคุณนะครับ เป็นหวัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลยครับ ไม่น่าเป็นนะ เสียงมันแค่ขึ้นจมูกเฉยๆ แพนด้าของพี่นิว แสดงว่าพี่นิวแกะมาให้แล้วใช่ไหมเพื่อเห็นมีเทปมาปิดไว้อยู่ มีลุ้นให้ด้วย ขอบคุณนะครับ ไม่น่ารอด <laughs> ต้องรอดสิ เรามัน สุดยอดมนุษย์อยู่แล้วไม่มีทางเป็นหรอก เฮ้ยสมัยตอนอยู่ ช่วง มัธยมเพื่อแบบอยู่ โรงเรียนกินนอนใช่ไหมครับอยู่หอก็แบบ เวลาวันฝนตกก็จะไปเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นกัน ก็คือฝนตกแล้วมันก็จะเข้ามาในห้องเราก็ต้องไปแบบเช็ด รีดน้ำออกจากห้องห้องหอพักอะไรเงี้ยก็ช่วยกันแต่ก็เป็นเล่นกันอ่ะ ก็วิ่งไปวิ่งมา สนุกมากมันลื่นๆอ่ะแล้วก็เอาบอลมาเตะเล่น จริงคิดถึงช่วงมัธยมสุดละ อยากกลับไปเป็นเด็ก ตอนนี้แก่ เล่นสนุกเลยนะใช่ครับสนุกมากแต่ก็โดนฟาด โดนครูหอฟาด บอกให้ทำความสะอาดมาเล่นกัน จริงมัธยมเป็นอะไรที่สนุกมาก จริงครับ ต้องป่วยแน่นอนถ้าไม่รีบไปอาบน้ำ หนูจำหน้าพี่ได้แอบหลงรัก อ่า จริงเหรอหน้าตอนนี้กับตอนแอบหลงรักเหมือนกันเป๊ะเลยล่ะครับ แต่ตอนแอบหลงรักเฟิร์สเอาผมลงอะ หลงเข้ามาออกทางไหนอะไม่มีทางออกครับผม ไม่ให้ออกด้วย ขังไว้ในนี้แหละได้ไหม โอเคครับ
You know what love is?
ทุกคนไล่เฟิร์สอ่ะ ยังไม่อยาก
I think love is
ไปอ่ะ
when I see her smile, just like that.
I think love is.
นี่เดี๋ยว30เฟิร์สลงละอ่ะเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่
I think love is when we're together.
วันนี้หนูยิ้มละลายหัวใจมากโอ้ย พี่โงกุลไม่ได้ไปไม่ใช่หรอฝากใครไปครับ
อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวัน
มีแต่คนไล่ไปอาบน้ำ
อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม
เคยอาบแล้วอาบทำไมบ่อยเปลืองน้ำ
อีกครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน
มีตัวแทนไหมครับ ส่งใครมาแล้วทำไมพี่โงกุลไม่มาด้วย ไปอาบน้ำไวๆเลยเดี๋ยวป่วย ใจสะอาดเราก็สะอาดครับทุกคน
ยังค้างคาใจจากวันนั้น
ก็เคยบอกไปแล้วไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อย ดูแลตัวเองดีๆนะคะไม่อยากให้เป็นอะไรอยากให้เป็นของเรา มุกเดิมอ่ะขอมุกใหม่ได้ไหมจิ๋ว แม่จะไหว้แล้วนะ กราบ เฟิร์สดื้อโชว์ไม่ดื้อไม่จริงพี่โชว์ก็ดื้อ พี่โชว์ดื้อกว่าเฟิร์สอีกถ้าเฟิร์สดื้อพี่โชว์โคตรดื้อ
Love
ต้องปลุกพี่โชว์มาปราบเด็กดื้อไปอาบน้ำ มา
Close your eyes and
พี่โชว์ไม่ตื่นแล้วครับ เห็นพี่โชว์บอกอยากหลับ ที่ห้องอยากหลับแบบบนเตียงสบายๆเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้หลับเต็มอิ่มเท่าไหร่หลับหลับตื่นตื่น ป่านนี้พี่โชว์น่าจะหลับไปแล้วครับคงฝันถึงเฟิร์สอยู่30แล้วค่ะ โอเคครับ ไปก็ได้ ไปจริงๆแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ บอกลาก่อนเร็ว ไม่รัก บังคับเฟิร์สอาบน้ำ บอกว่าใจสะอาดเราก็สะอาด
If I could say something to her now,
คน ไหลเฟิร์สไม่อาบน้ำ
I'd tell her that no matter what happens, I'll always love her.
จะรีบไปไหนอ้าวก็เมื่อกี้ยังทุกคนยังไล่เฟิร์สไปอาบน้ำอยู่เลย อาบน้ำเสร็จ ไลฟ์ต่อได้ไหมคะ
Wish her all the best.
ไลฟ์อาบน้ำเสร็จแล้วมาไลฟ์ต่อทุกคนจะดูเฟิร์สอยู่แล้ว มันดึกแล้วนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ครับทุกคน ไปจริงๆละเดี๋ยวไปกินยาด้วย ทุกคนก็ กินยาด้วยนะครับใครตากฝนมา รักทุกคนนะขอบคุณนะครับที่ เป็นกำลังใจที่ดีของเฟิร์ส บ๊ายบายไปแล้วนะ Good night ครับทุกคน รักทุกคนนะครับฝันดีนะ Good night ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย Good night ครับทุกคน